เปลี่ยน เลิกวสิบโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ พร้อมทีมวยี่สิบ
พี่เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ
ทราบเปลี่ยน
ไปดูก่อนนะ
ศูนย์กู้ชีพพระนั่งเกล้าจากรถกู้ชีพพระนั่งเกล้า เบอร์สองรถกู้ชีพพระนั่งเกล้า เก้าสองศูนย์ สองเจ็ดยี่สิบหนึ่งยี่สิบห้าที่หมายเปลี่ยน ทราบเปลี่ยน
ตรงไหนพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนเนี่ยพี่รอรถกู้ชีพ
โอเค
อยู่อยู่บ้านไหน
สุดเลี้ยวซ้ายสุดกำแพงบ้านแรกเลยสีเหลือง
สุดกำแพงสีเหลืองบ้านง่ายงานค้าป่ะ
ฮะ
งานค้าป่ะ เออหมู่บ้านหมู่บ้านเดอะคอนเน็กใช่ไหม
อ่าคนนี้สุดสุดซอยเสร็จพี่เลี้ยว เลี้ยวขวาปุ๊บเนี่ยสุดกำแพงปุ๊บอยู่ซ้ายมือเลย
สุดกำแพงปุ๊บซ้ายมือจะไม่ถึงวัดใช่ไหมซอยซอย
ยังไม่ถึงไม่ถึง
ซอยงานค้า
ผ่านโค้งไปหน่อยใช่ไหม
อ๋อซอยงานค้าใช่ไหม
อ่าผ่านโค้งขวาปุ๊บเนี่ยอยู่ซ้ายมือเลย
อ่า ได้ได้เดี๋ยวพี่รอรับกู้ชีพนะคุณหมอมาข้างหลัง ไหนวะ ถึงวัดแล้ว เจอผู้ป่วยใช่ไหมครับ อาการเป็นยังไงบ้าง หมดสติเหรอโอเคครับสักครู่นะครับ เออพี่กันหมาหน่อย กันหมากันหมาด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวกัดเจ้าหน้าที่ ไปลูกไป อึบ อันนี้เขาถามถามตอบไปรู้เรื่องเลยใช่ไหม โอเค อยู่ไหนเอ่ยครับอยู่ข้างบนฮะ
มาอย่างเจ้าหน้าที่
อยู่อยู่ข้างบนข้างล่างครับ ข้างบนใช่ไหม
มานี่เลยนะ
อ้าวข้างล่างเหรอ โอเค เป็นไงบ้าง คุณยายเป็นไงบ้าง อ๋อซึมนะซึมอยู่ขอบัตรหน่อยนะยาย
อืม อืม
โอ้ตัวเย็นเนาะ
อืม ตัวเย็นเพราะผ้าเดี๋ยวมั้งอะไรเงี้ย
เอาขออนุญาตนะ
เออเอา
อ่ะผ้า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 
เออเพราะผ้าด้วย
ได้ครับ
กู้ชีพพระนั่งเกล้าจากรถกู้ชีพพระนั่งเกล้า
อ่ะคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้ว
เก้าสองศูนย์สามสามยี่สิบสอง
โอ้
ยา
แว่นตาไม่ต้องไปยุ่งหรอก
ทราบเปลี่ยน
แว่นตาเองเหรอ เอาไปให้ครบบัตรเบิด
ออกเซตเก้าแปด
นักบิดผ้า
เออประวัติเดินไปครับก่อนหน้านี้เขาทำทำมาอยู่นั่งอยู่
เตาะว่ามา
เดินไปห้องน้ำแล้วอยู่ๆแกวูบลงไปแล้วก็
วูบใช่ไหม
เท้า
อ๋อเท้าอยู่ท่านี้ใช่ไหม
พอเท้าเท้าอยู่ผมก็เลยมาขยับให้เป็นท่านั่ง
โอเค ได้ครับ
อ่า
โอเค เออคุณหมอครับเสียบปุ๊บใช่ไหม เซตเก้าเจ็ดเผาสี่สิบเจ็ดสวิงสี่สิบห้า
อ้าวเชิญ เจ้าหน้าที่ก่อน
ยายชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวญาติให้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 ข้อมูลคุณหมออีกทีนะครับ
อ่าเป็นอาการยังไง
อยู่ๆไม่มีแรงเลยเมื่อกี้
โรคประจำตัวเป็นอะไรบ้าง
โอ้
คุณยาย
ความดันนะฮะความดันที่หนักสุดแล้วก็โรคประสาทเพิ่งเปลี่ยนยามาด้วย
ไปเจาะน้ำตาลไปแล้วค่ะ
เปลี่ยนยาโรคประสาทมา
แล้วเอามีอ่ามีอาการตั้งแต่กี่โมงครับ
มีอาการเมื่อกี้เลยครับ
ตอน
ตอนโทร
เมื่อกี้คือทำอะไรอยู่
เมื่อกี้
แกเดิน
เข้าห้องน้ำครับ
แล้วมีเป็นยังไงแก
แล้วก็
เกิดอะไรขึ้น
แกเดินมาตรงนี้แล้วแกก็ไม่ไหว แกก็เกาะเกาะวูบวูบลงไปอย่างนี้
เออ
อ่าพอวูบลงไปผมก็ช้อนช้อนให้แกมานั่งอย่างนี้อ่าครับ
ความดันนี่กินยาปะกินยาประไอประจำไหม
จากน้ำตาลนะคะ
ประจำ
ประจำอยู่นะ กินไปแล้วเนาะวันเนี้ย
เขาเขาไปแล้ว
บีพี drop ปะ
คนเดิม
พี่ทำไม่ได้
มันสัก
ไม่ drop
ขอสเต็ป
ร้อยสามห้าคุณยายเป็นยังไงเนี่ยพูดกันหน่อยสิ อาการเป็นยังไงพูดได้ไหม เออ เป็นยังไง
เสียไปแล้ว
เมื่อกี้จะหลับตาแต่แล้วก็อือเลย
ปวดหัวอะไรต่อจ๊ะ
เหมือนว่าผมไปรอพวกพี่ไง เนี่ย
เมื่อกี้เป็นอะไรเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้เป็นอะไร เออวูบวูบไปเหรอมืดไปใช่ไหม
มีเวียนหัวบ้านหมุนไหม มีเวียนหัวไหมคะ
ถึงบ้านที่ไปวัดความดันด้วย
เราไปวัดความดันกันเหรอใจเย็นจังแต่คำได้
พี่ดาวเย็นเย็นเพราะเขาเช็ดเปล่าไม่รู้นะ
ฮะ
ยาเอาผ้าเช็ด
อ๋อ
อืม ตอนแรกผมว่าตัวเย็นพอจับที่ไอ้ต้นคออะเออมันก็อุ่นๆอะ
เขาอยู่ช้าๆอยู่
โอเคครับ
อ่ะยายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวนั่งรถไปโรงพยาบาลก่อนเนาะ
โอเค
เตรียมเอกสารให้พร้อมนะ
เดี๋ยวไปเอารถให้
ฝากย้ายหน่อยค่ะ
ได้ได้ครับฝากย้ายอ้าวย้ายย้ายครับ
เอา
ไป
ผมบอกว่ารอหนูไม่มาลง
ไม่รอเมื่อกี้
โอ้โหอยากจะรอให้มาก่อนเลยอะ
บอกให้มาพร้อมกันไม่รอ
ไม่ไหวจริง
ผมดีนะมีพี่ไปจอดอยู่ข้างหน้าไม่งั้นต้องผม
จ้า จ้าครับ
ได้อยู่ได้
ตอนกี่โมงนะแก
โอ้ยเสียงเล้าใจจังเลย
เฮ้ยเต้ย
ได้มาคราวที่แล้วเรามารับหน้าบ้าน รอบนี้ในบ้าน
อ๋อ ได้ไหมถอยกันไหมโอเค อ่ะค่อยๆครับคุณยายไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจ้ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆมา
แม่ใจเย็น
อ่าเหยียบเหยียบนี่ครับเหยียบไหวไหม
มารับ
อ่ะหนังนะโอเคอ่ะค่อยๆยกขาอึ๊บ ได้ไหมอึ๊บโอเคเหยียบไปจ้ะเหยียบไปไม่ต้องกลัว โอเค คุณยายขยับตัวไหวไหมจ๊ะ
ให้ติดเลยครับ
อ่าขยับไหวไหมหนูขออนุญาตนะหนึ่งสองสามโอเก่งจังเลยโอเค เออหนูหนูตัวใหญ่ เอ้าน้าโปดีครับ
นั่งไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปนอน ทำสวยสไตล์บ้าน
เมื่อกี้ถ้าเขาไม่เรียกนะ
ฉันอยู่ตรงนี้ ทุกๆนาทีเพื่อเธอ เมื่อไรที่เจอ เรื่องร้ายเธอยังคงมีฉัน จะหนักจะหนา แค่ไหนให้โทรหากัน จดจำเบอร์ฉันเอาไว้เมื่อทุกภัยมาถึงตัว หนึ่งหกหกเก้าเบอร์โทรใจฉันในนาทีที่เธอต้องการฉันไม่มีข้อแม้ใดๆยังพร้อมเพื่อเธอ ที่ไหนอย่างไรเมื่อไร จะเกิดอะไรไม่ต้องเกรงใจ ฉันอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเบอร์นี้เธอยังมีคนคอยห่วงใย ฉันอยู่ตรงนี้ ทุกๆนาทีเพื่อเธอ เมื่อไรที่เจอ เรื่องร้ายเธอยังคงมีฉัน จะหนักจะหนาแค่ไหนให้โทรหากัน จดจำเบอร์ฉันเอาไว้เมื่อทุกภัยมาถึงตัว หนึ่งหกหกเก้าเบอร์โทรใจฉันในนาทีที่เธอต้องการฉันไม่มีข้อแม้ใดๆยังพร้อมเพื่อเธอ ที่ไหนอย่างไรเมื่อไร จะเกิดอะไรไม่ต้องเกรงใจ ฉันอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเบอร์นี้เธอยังมีคนคอยห่วงใย